อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม เรามาเริ่มกันที่เรื่องตลาดซื้อขายของทีมกันก่อนเหมือนเช่นเดิมนะครับกับข่าวแรกวันนี้ครับจากฟาบริซิโอ โรมาโนโดยโรมาโนนะครับได้ออกมาเผยว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดกำลังรอข้อเสนออย่างเป็นทางการจากบรรดาสโมสรต่างๆที่พร้อมจะยื่นซื้ออารอน วันบิซาก้าแบ็คขวาที่คาดว่าน่าจะเป็นส่วนเกินในทีมของเอริกเทนฮากสำหรับซีซั่นนี้ครับ ข่าวต่อมาครับจากรายงานของสตีฟแบทนักข่าวของเดอะซันนะครับได้ออกมาระบุว่าโชเซ่มูรินโญ่กุนซือใหญ่ของหมาป่าโรม่านะครับสนใจจะดึงตัวเอริกบายี่ไปร่วมทีมโดยพร้อมจะยื่นข้อเสนอจำนวน สิบ ล้านปอนด์ให้กับแมนยูไนเต็ดพิจารณาสำหรับดีลนี้ครับ ส่วนข่าวต่อมาครับของแบรนดอนวิลเลียมส์อีกหนึ่งแบ็กซ้ายดาวรุ่งที่ไม่มีโอกาสไปร่วมทัวร์ปรีซีซั่นกับสโมสรนะครับก็มีรายงานว่าไบรตันครับสนใจจะดึงตัวแบ็กซ้ายวัยยี่สิบสองปีรายนี้ไปร่วมทีมโดยพร้อมจะยื่นข้อเสนอจำนวน สิบห้า ล้านปอนด์นะครับให้กับทางทัพปีศาจแดงพิจารณาโดยในเคสนี้ครับเกแฮมพอตเตอร์กุนซือของไบรตันนะครับคาดว่าน่าจะเอาไปทดแทนตำแหน่งของมาร์คคูคูเรยาที่น่าจะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ข่าวต่อมาครับกับอีกหนึ่งยอดดาวรุ่งของเรานะครับก็คือฮานิบาลเมดบลีซึ่งมีรายงานจากทาง Sky Sports ครับได้ออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดกำลังพิจารณาปล่อยยืมตัวฮานิบาลเมดบลีไปเล่นในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพโดยมีทีมอย่างเบอร์มิงแฮมซิตี้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนมิลวอลและอีกทีมก็คือมิดเดิลสโบรที่กำลังแสดงความสนใจอยู่ณขณะนี้ครับนอกจากสโมสรในอังกฤษแล้วนะครับทาง Sky Sports ก็ยังได้รายงานว่ายังมีอีกหลายสโมสรทั่วยุโรปเลยครับสนใจจะยืมตัวฮานิบาลเมดบลีไปร่วมทีมเช่นกันไม่ว่าจะเป็นบราก้าทีมจากลีกโปรตุเกสและก็อีกสองทีมจากศึกลาลีกาสเปนที่ไม่มีการระบุชื่อมาครับส่วนอีกดีลการยืมตัวนะครับก็คือแมนยูไนเต็ดกำลังจะปล่อยอาบาโล fernandes อีกหนึ่งแบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีของทีมชุดยูยี่สิบสามนะครับให้กับทางเปรสตันนอร์ทเอนด์ยืมตัวไปใช้งานตลอดซีซั่นที่จะถึงนี้ครับ ส่วนอัปเดตเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็มีรายงานจากเดอะมิเรอร์สื่ออังกฤษนะครับได้ออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดวางแผนยอมให้โรนัลโดย้ายออกจากทีมได้ครับในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ถ้าว่าต้องเป็นแค่การยืมตัวเท่านั้นและตัวคริสเตียโนโรนัลโดนะครับต้องยอมใช้ออปชั่นขยายสัญญาต่อไปอีกหนึ่งปีเพื่อจะได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในซีซั่นต่อไปครับทั้งนี้กับรายงานดังกล่าวนะครับทางคอเก้เมนเดสและก็โรนัลโดต่างเซอร์ไพรส์มากครับกับข้อต่อรองนี้ของแมนยูไนเต็ดอย่างไรก็ตามนะครับทั้งสองยังไม่มีการตอบปฏิเสธกับข้อเสนอดังกล่าวนี้ครับ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของดาบิด เดเคอานะครับโดยทาง เดเคอา ได้ออกมายอมรับนะครับว่าเขาอยากจะอยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อไปจนกว่าจะถึงวันสุดท้ายในเส้นทางอาชีพของเจ้าตัวครับ โดย เด เค อาร์ นะครับปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปี และก็อยู่กับกองทัพปีศาจแดงมาแล้วกว่า สิบเอ็ด ปีแล้วครับ แถมลงสนามเฝ้าเสาให้กับสโมสรมาแล้วทั้งสิ้น สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นัด ซึ่งในตอนนี้ครับด้วยการที่สัญญาของ เด เค อาร์ เหลือกับทางทัพปีศาจแดงอีกแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้น แต่ก็ยังมีออปชั่นขยายสัญญาอีก สิบสอง เดือนนะครับ ซึ่งคาดว่าทางแมนยูไนเต็ดน่ะก็น่าจะใช้งานในเร็ววันนี้ ทั้งนี้ครับ เด เค อาร์ ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าถึงแม้สัญญาของเขากับสโมสรจะเหลือเพียงแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้น แต่สำหรับตัวเขาแล้วครับก็พร้อมจะอยู่เฝ้าเสาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนกว่าจะแขวนถุงมือกันเลยทีเดียวครับ โดย เด เค อาร์ นะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับทาง Manchester Evening News ว่า สำหรับเรื่องสัญญาตอนนี้ผมยังไม่ได้คุยกับใครภายในสโมสรนะ แต่ก็แน่นอนว่าผมคงมีความสุขมากๆเลยล่ะหากว่าได้อยู่ที่นี่ต่อตราบเท่าที่สโมสรต้องการผม เพราะว่าตัวผมนะอยากอยู่ที่นี่ต่อไปอีกหลายปีเลยล่ะ บางทีนะหากว่าผมมีโอกาสอยู่จนแขวนถุงมือได้ ผมก็อยากจะอยู่ที่นี่เลยล่ะ หากว่าแมนยูไนเต็ดต้องการให้ผมอยู่ที่นี่ ผมก็จะอยู่อย่างแน่นอน ผมสุขสบายดีเมื่ออยู่ที่นี่ ผมมีความสุขมากจริงๆ และก็หวังว่าเราจะคว้าแชมป์ได้บ้างก่อนที่ผมจะจากสโมสรไป เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของซาบี เอร์นันเดส กุนซือของบาร์เซโลนานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของแฟรงกี้เดยอง โดยทางซาบีครับได้ออกมายืนยันว่าเขาไม่ได้กดดันให้แฟรงกี้เดยองย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่อย่างใดครับ หลังจากส่งดาวเตะชาวฮอลแลนด์รายนี้ลงสนามมาเป็นตัวสำรอง และก็ลงเล่นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟอีกแล้วครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับมีศึกเอลกลาซิโกนอกรอบขึ้นนะครับ ซึ่งเกมนี้บาร์เซโลนาเฉือนเอาชนะเรอัลมาดริดไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์จากประตูของราฟินญาอย่างไรก็ตามครับประเด็นมันอยู่ที่เกมนี้ซาบี เอร์นันเดสก็ส่งแฟรงกี้เดยองลงสนามมาเป็นตัวสำรองอีกแล้ว แถมยังส่งลงมาเล่นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟแทนที่ของอันเดรสคริสเตนเซนด้วยครับ ทั้งนี้ครับจากการที่ซาบี เอร์นันเดสเลือกส่งแฟรงกี้เดยองลงสนามไปเล่นตำแหน่งกองหลังในเกมล่าสุดกับเรอัลมาดริดก็เกิดคำถามขึ้นมามากมายนะครับว่านี่อาจเป็นการส่งสัญญาณให้กับดาวเตะชาวฮอลแลนด์รายนี้ รู้ตัวว่าสมควรต้องย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วหรือเปล่า อย่างไรก็ตามนะครับซาบี เอร์นันเดสก็ได้ออกมาตอบคำถามถึงประเด็นนี้ว่า ผมขอยืนยันได้ว่าที่เราส่งแฟรงกี้เดยองลงสนามไปยืนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กไม่ใช่การส่งสัญญาณอะไรทั้งนั้น เราแค่อยากได้กองหลังตัวกลางเพิ่มขึ้นมาเพื่อช่วยแบ่งเบาหน้าที่เกมรับ และที่แน่นอนเลยก็คือแฟรงกี้เดยองน่ะสำคัญต่อทีมเราอย่างมาก สำหรับแฟรงกี้เดยองนะครับในช่วงเกมปรีซีซั่นสองเกมล่าสุดกับทัพบาร์ซ่าทั้งเจอกับอินเตอร์ไมอามี่และก็ล่าสุดกับเรอัลมาดริดนะครับก็ถูกส่งลงสนามมาในช่วงครึ่งหลังทั้งสองนัดและก็ถูกจับลงตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟทั้งสองนัดเลยครับ ต่อเนื่องกับเรื่องของแฟรงกี้เดยองนะครับเรามาที่รายงานจากทาง Daily Mail แท็บลอยด์ของอังกฤษกันบ้างครับโดยสื่อเจ้านี้ครับได้ออกมาเผยว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดได้มองไปที่สามทางเลือกใหม่ในตำแหน่งมิดฟิลด์หากว่าต้องชัวร์ตัวแฟรงกี้เดยองจริงๆครับในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งสามรายชื่อที่เอริกเทนฮากเสนอให้กับบอร์ดบริหารของทัพปีศาจแดงทราบไปแล้วนะครับประกอบไปด้วยรูเบนเนเบสมิดฟิลด์ของวูฟแฮมตันฟาเบียนรูอิสมิดฟิลด์ของนาโปลีและก็ยูริเตเลมันมิดฟิลด์จากเลสเตอร์ซิตี้ครับ เรามาที่ข่าวต่อไปกับเรื่องของกัปตันทีมก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์กันบ้างครับ วันนี้รายงานจาก Sky Sports สื่อยักษ์ใหญ่ของอังกฤษนะครับได้ออกมาเผยว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์จะมีเวลาทุ่มเทสมาธิกับการแข่งขันในซีซั่นนี้อย่างเต็มที่แล้วครับ และก็รวมไปถึงฟุตบอลโลกช่วงปลายปีนี้ด้วย หลังจากที่การนัดไต่สวนคดีทำร้ายร่างกายของเขาจะมีขึ้นในช่วงปีหน้ากันเลยทีเดียวครับ สำหรับคดีดังกล่าวนะครับต้องย้อนไปเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ ซึ่งแฮร์รี่แม็กไกวร์ถูกตำรวจจับกุมและก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดหลังจากมีปัญหากับเจ้าที่ตำรวจระหว่างเดินทางไปพักร้อนที่ประเทศกรีซพร้อมกับครอบครัวโดยเจ้าตัวนะครับขัดขืนการจับกุมและพยายามติดสินบนเจ้าที่พนักงานในช่วงขณะนั้นด้วย ทั้งนี้จากรายงานล่าสุดจากเจ้าที่ตำรวจของกรีซนะครับก็เผยว่าศาลจะกำหนดวันไต่สวนในช่วงปลายฤดูใบไม้ผลิหรือว่าต้นฤดูร้อนปีหน้าที่เกาะซีรอสซึ่งเป็นสถานที่ที่มีการยื่นอุทธรณ์นั่นเองครับแหล่งข่าวยังเผยเพิ่มเติมนะครับว่ามีการกำหนดวันอุทธรณ์ของเขาแล้วเขาจะถูกเรียกตัวในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าและจะมีการแจ้งให้ทราบอย่างเป็นทางการอีกครั้งในวันนั้นเลยครับ เรามาที่เรื่องของกุนซืออย่างเอริกเทนฮากกันบ้างครับวันนี้รายงานจาก Daily Mail นะครับได้ออกมารายงานว่าเอริกเทนฮากได้ทำสัญญาสำคัญกับบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นก็คือหากว่าเขาสามารถพาสโมสรกลับไปเล่นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ในซีซั่นถัดไปเขาจะได้รับเงินโบนัสมากถึงสามล้านปอนด์หรือว่าราวๆหนึ่งร้อยสามสิบล้านบาทกันเลยทีเดียวครับ อย่างไรก็ตามครับเรื่องนี้ดูแล้วก็คงจะไม่ง่ายอย่างแน่นอนเนื่องจากว่าคู่แข่งในการลุ้นท็อปโฟร์ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ลิเวอร์พูลที่แข็งแกร่งอยู่แล้วยังมีเชลซีสเปอร์และก็อาร์เซนอลนะครับอีกสามทีมที่เสริมทัพได้อย่างน่าดูชมมากในช่วงซัมเมอร์นี้และก็อย่าลืมทีมเจ้าสัวใหม่อย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับที่ก็พร้อมจะโค่นบัลลังก์ท็อปโฟร์ได้ด้วยเช่นกันครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม